ผ่านทุกปัญหาผ่านทุกอุปสรรค สิบสอง มกราคมขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนบ่ว่าอยู่ในเพจและอยู่ใน YouTube ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงมื้อนี้วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับบรรยากาศ ตอนเช้าอากาศหนาวสายๆมาสายๆแดดจะร้อนจักหน่อยพี่น้อง ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาสิขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกบ่กี่มื้อพี่น้องอีกสองมื้อมื้อนี้วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อีกสองมื้อก็สิขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่เริ่มสร้างตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมา ประมาณหนึ่งปีก็สำเร็จเรียบร้อย มูลค่าตามสัญญาจ้างที่ตามสัญญาจ้างที่จ้างไว้กับศรีสะเกษสร้างบ้านสัญญาแรกอยู่ที่ สองล้านแปดแสนบาท แต่พอสร้างไปแน่ก็ต่อเติมนั่นบ้างนี่บ้าง จนมูลค่าบ้านตอนนี้ก็ประมาณ สามล้านบาท เป็นบ้านที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของน้องอุ๋งอิ๋ง ศิลปินวัยรุ่น อายุเพิ่ง สิบเจ็ด สิบแปด ปีก็มีบ้านหลังใหญ่โตไว้ให้ครอบครัวได้อยู่ ไว้ให้น้องอุ๋งอิ๋งได้อยู่ แม้ที่ช่วงกำลังสร้างบ้านอยู่ ก็มีสปอนเซอร์เข้ามา ตั้งแต่สร้างบ้านยังบ่เสร็จสีเบเยอร์จ้างน้องอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสียี่ห้อนี้ โดยสิเอาไปโปรโมทในช่องทางของโซเชียลบ่ว่าในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ก้าวเข้ามาหอบฝันเข้ามาหลังฮ้านมาสมัครเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในฤดูกาลที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้นต้นปี จากนั้นก็มีซิงเกิลตามมาหลายซิงเกิลตั้งแต่หอบฝันมาหลังฮ้าน และซิงเกิลสุดท้ายที่ร้องเดี่ยวเป็นเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเอง เอิ้นฮักนางเอกน้อย ซึ่งปล่อยมาประมาณหนึ่งเดือนยอดวิวอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านวิว ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งศิลปินวัยรุ่น ที่จะมีบ้านเป็นของเจ้าของ เป็นเรื่องยากที่เด็กน้อยวัยส่ำนี้สิเฮ็ดได้ถ้าเปรียบเทียบกับวัยรุ่นรุ่นเดียวกัน ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในการขึ้นบ้านใหม่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทื่อนี้ใครมีความคิดเห็นเป็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ